เพื่อนๆครับ รู้ไหมว่าทำไมผมถึงได้สามารถครองใจสาวฝรั่ง ได้จนถึงเป็น 23 ปีนะครับ ตอนนี้แต่งงานกันมา 23 ปี ผมสามารถที่จะได้คู่ครองที่มีคุณภาพ วันนี้อยากจะมาให้ 3 ข้อนะครับ ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แล้วก็วันนี้มี expert คนหนึ่งนะครับ มาจากฝรั่งเศส ซึ่งเป็นคนที่สอนผู้หญิงมาเยอะมากในการทำให้มีคู่ที่ใช่นะครับ ผมจะมาบอกในมุมของผู้ชายด้วยว่าจะทำให้เพศตรงข้ามหลงรักเรายังไง คนคนนี้นะครับเป็นคนที่ special มากชื่อว่าแคทเธอรีนฝรั่งเศสแคทเธอรีนเนี่ยเป็นคนที่ผู้หญิงที่เก่งมาก เป็นผู้บริหารนะแล้วก็คุมฝรั่งเป็นลูกน้องเป็นฝรั่ง
มีลูกน้อง10กว่าคนค่ะ ลูกน้องก็หลงรัก
ยังไงให้เพศตรงข้ามหลงรัก
เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดด้วย แล้วก็มีอย่างหนึ่งเลยคือมีความสุขได้ด้วยตัวเอง
อืม
เติมเต็มตัวเอง
อืม
ไม่ต้องหวังให้คนอื่นเติมเต็มเรา
มีความสุขด้วย
แล้วเขาจะหลงรักเรา ข้อ2ก็คือคุณจะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองด้วย
ต้อง
ไม่เกาะติดเขาแจอะไรอย่างนี้ ไม่แบบ คือเราต้องมีสังคมเป็นของตัวเอง
ใช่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 มีความ independent ภาษาอังกฤษเรื่อง independent จะมีเสน่ห์กว่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องมีเธอต้องมีเธอถึงจะมีความสุขต้องมีฉันถึงฉันมีความสุขเองไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นคนที่มาขาดเสน่ห์มากๆเลย
ใช่ ใช่
ตั้งแต่ก่อนจีบหลังจีบหรืออะไรก็ตามเนี่ยคนที่ทำตัวแบบไม่มีเธอฉันมีความสุขไม่ได้ผมบอกคนแบบนั้นนะไม่มีเสน่ห์เลยคนที่ independent สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้และมีความสุขคนคนนั้นโคตรมีเสน่ห์แล้วจะ attract คนที่คล้ายๆกันเข้ามา
ใช่ มีเพื่อนเคยมีเพื่อนก็อย่าลืมชีวิตที่แต่ก่อนที่เรามีแฟน เราจะต้องใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อืม
แต่ว่ามีแฟนแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลา ไม่ใช่ไปเกาะติดกับเขาจนสูญเสียความเป็นตัวตน บางทีมันอึดอัด
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าอยู่แต่กับ
ใช่ใช่
ด้วยกันตลอดเวลา มันทำให้เลิกลากันได้ง่ายมากขึ้นด้วย
อืม อืม
ข้อ3ก็คือเราจะต้องเป็นผู้ให้และผู้รับด้วย คนจะรักเรา เราก็ต้องไม่เป็นผู้รับอย่างเดียว
อืม
เราต้องเป็นผู้ให้ด้วยในขณะเดียวกัน
ใช่แล้ว
ต้องส่งข้อความมาหาฉันนะต้องไปรับฉันนะ หรือว่าเธอต้องพาฉันไปกินข้าวไปดูหนังหรืออะไรเงี้ย
อืม
อย่าไปรอรับอย่างเดียว
ถ้าคนมีปัญหาเรื่องนี้มี
มีคู่แล้วให้เขาหลงรักเราอะไรอย่างนี้ ก็มีคอร์สชื่อว่า 17 เทคนิคสั่งจิตให้เขาหลงนะคะ ตอนนี้เปิดแบบ Early Bird เลย
อืม
ราคาพิเศษ
อืม
12,900 บาท
อืม
ใครอยู่ในคลิปนี้เอาไปเลย 6,900 บาท ติดต่อได้ที่เพจครูแคทเธอรีนฝรั่งเศสค่ะ
โอเคนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเขาได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจที่จะมา เจอผมนะครับที่ในสัมมนาหรือว่าไปที่บัณฑิตยูนิเวอร์สนะครับแล้วก็เรียนออนไลน์นะครับตอนนี้มีคอร์สใหม่คอร์สหนึ่งชื่อว่าวิชาล่าสมบัติก็คือความรู้ใหม่ๆสร้างเงินจากออนไลน์เทคนิคมันไม่ต้องลงทุนแต่ได้ตังค์นะครับวันที่8มิถุนายนนะครับเราเจอกันไปติดตามแคทเธอรีนได้ที่ไหนนะ
ที่เพจครูแคทเธอรีนฝรั่งเศสค่ะ
ใครมีปัญหาเรื่องความรักความหัวใจ
ความรัก ถามได้หมดเลย ปรึกษาได้หมดเลย แล้วก็มี
เขียนไปถาม
private coaching ด้วย